รายวันกันบ้างนะครับที่ต้องบอกว่า
ค่ะสวิงมาก
ยังคงมีความน่าเป็นห่วงในหลาย ๆพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็หลาย ๆ จังหวัดก็มีการรับตัวผู้ติดเชื้อเนี่ยกลับบ้านเพื่อที่จะมารักษาตัวที่จังหวัดของตัวเองเนื่องจากว่าเตียงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยตอนนี้ถือว่ามีภาวะที่ตึงหรือว่าไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ไม่เพียงพอแล้วจริงๆค่ะรวมถึง โรงพยาบาลสนามในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเองหรือว่าปริมณฑลตอนนี้ต้องบอกว่าผู้ป่วยต้องมานั่งรอกันริมถนนแล้ววิกฤตแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับไปดูตัวเลขในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้เริ่มกันที่จังหวัดลำปางนะครับวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม 41 รายครับทำให้ยอดสะสมเป็น 471 รายส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่พบเพิ่ม 31 รายสะสม 4,356 รายจังหวัดน่านเพิ่มอีก 26 รายนะครับ สะสม 221 รายส่วนที่จังหวัดเชียงรายพบผู้ป่วยเพิ่ม 19 รายยอดสะสมรวม 1,123 รายครับ
ไปดูที่จังหวัดแพร่กันบ้างค่ะยอดผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มในวันนี้มีทั้งหมด 9 คนค่ะทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่168 รายส่วนที่พะเยานะคะมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 8 รายค่ะผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 245 คนส่วนที่จังหวัดลำพูนนะคะมียอดผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มวันนี้เพียง 1 คนค่ะทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 319 คนวันนี้นะคะแม่ฮ่องสอนค่ะข้อมูลของเราอัปเดตเมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะตัวเลขเป็นศูนย์ทำให้มียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นคงที่ที่ 57 คนค่ะ
ครับ